Yellow fruit in the sky, catching everyone's eye, shining bright like the stars at night. Let me tell you about a tale so sweet. The banana who loves to dance to the beat, sipping cocktails by the neon lights, in a disco where the vibe is just right. Peeling off its go, ready to go. The banana hits the floor and steals the show. With a rhythm so smooth, like a breeze on the sea, the banana dances gracefully, twisting and turning to the disco sound, bringing the groove to the whole town.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เจอกันนะคะในเช้าวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน 2567 นะคะถือว่าเป็นวันสิ้นเดือนนะคะเป็นวันสิ้นเดือนที่สดใสมากๆเลยนะคะเพราะอะไรคะสดใสด้วยบรรยากาศนะคะวันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยมันดีสำหรับใครดีสำหรับทุกๆคนแล้วก็ดีสำหรับคุณตุ๊กมากๆเลยเพราะว่าวันนี้ได้มีโอกาสเข้าร่วมการปั่นจักรยานการท่องเที่ยวของเขตจังหวัดสมุทรสาครนะคะซึ่งวันนี้ระยะทางต้องบอกว่าก็พอสมควรนะคะแต่ว่ามี 3 จุดที่จะไปกันนะคะจุดแรกคือศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำจังหวัดสมุทรสาครใครที่ไม่เคยมาเที่ยวนะคะเดี๋ยววันนี้คุณตุ๊กจะเอาภาพและบรรยากาศพาทุกท่านไปเที่ยวนะคะจุดที่ 2 สะพานแดงอันนี้หลายท่านอาจจะเห็นแล้วนะแต่วันนี้มาเป็นมหกรรมที่บอกว่าเป็นมหกรรมคือมีผู้ขับปั่นจักรยานการท่องเที่ยวนี้จำนวนมากมายเลยนะคะ
เพียงได้เป็นตัวของตัวเอง
นี่คือผู้ทรงพลังทั้งหลายนะคะ คือปั่นจักรยานจนร่างกายแข็งแรงก็เซ็ตจักรยานมาแบบว่าเรี่ยวแรงดีค่ะ เพราะว่าล้อที่ใส่เนี่ยมันใหญ่มากนะคะ สมมติว่าไม่มีพละกำลังนะคะ ไม่ได้นะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก็ไม่สามารถที่จะนะคะปั่นได้ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่ถือว่า hardcore เลยค่ะ เป็นคนกลุ่มที่แบบมีพละกำลัง แล้วก็เป็นกลุ่มที่นะคะ มีเรี่ยวแรงนะคะ มี กำลังวังชาที่ดีมากๆในการปั่นจักรยานนะคะ อันนี้คุณตุ๊กต้องบอกว่าไซโยนาระเลยค่ะ มันไม่ไหวจริงๆค่ะ แต่เขาคงแข็งแรงมากๆนะคะขอเรียนถามเนี่ยตอนนี้อายุ 74 ปั่นมาปั่นจริงๆเนี่ยเป้าหมายจริงๆของท่านเนี่ยนะคะ ในการปั่นจักรยานคืออะไรคะ ได้ท่องเที่ยว ได้ออกกำลังกาย สุขภาพดีขึ้น จริงๆแล้วมีโรคประจำตัวอะไรหรือไม่คะถึงมาปั่นจักรยานเนี่ยค่ะ ตั้งแต่มาปั่นจักรยานแล้วความดันปกติแล้วนะคะ อาการที่เป็นความดันนะคะใช้ระยะเวลาการปั่นจักรยานประมาณกี่เดือนกี่ปีคะถึงเข้าสู่ภาวะปกติปี วันนี้คุณพี่สามารถยืนยันได้เลยใช่ไหมคะว่าการปั่นจักรยานช่วยรักษาระดับความดันได้ แน่นอนนะคะ เดี๋ยวรบกวนมองกล้องนี้นะคะ นี่ค่ะบุคคลที่อายุ 74 ปี ขออนุญาตไม่ได้เอ่ยนามนะคะ คุณพี่ชื่ออะไรคะทานโทษ ขออนุญาต สุดยอด โอเค มาจากไหนคะทานโทษ มาจาก อ๋ออยู่ในแอเรียนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะกับการปั่นจักรยานชอบเสื้อจังเลย ออกแบบมาสวยมากๆ กูดค่ะ โอเคค่ะ และนี่คือนะคะ สาวสวยนะคะซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานในวันนี้นะคะ
In a world of noise where silence is rare, I long for a moment of peace, a sonic affair. But then I hear the beat, it's like a symphony.
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์นะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์นะของวัดพันท้าย
สวัสดีครับ
นรสิงห์นะคะ อันนี้แต่งตัวนะคะเป็นสัญลักษณ์อะไรคะทานโทษค่ะ
ยังไงดี
ปั่นด้วยหรือเปล่าคะ
ปัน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 
ปั่นด้วยนะคะ ปั่นไปชุดแบบนี้เลยเหรอคะ
ครับผม
โอเค นี่คือนักปั่น
เดี๋ยว รอดูเลย
ดูเลยใช่ไหมคะ ทำไมมีอะไรบันดาลใจคะให้แต่งชุดธีมนี้อะค่ะ
เป็นความชอบครับ
เป็นความชอบใช่ไหมคะ
ใช่ชอบชอบชอบ
ก็คือปั่นแล้วมาจากที่ไหนอะคะท่านโทษ
บางขุนเทียนครับผม
บางขุนเทียนนะคะ ก็คือเดี๋ยวก็ ปั่นไปร่วมทุกจุดเลยใช่ไหมคะแล้วก็กลับไม่หนักใช่ไหมคะชุดนี้
ครับผมครับผม ก็ไม่หนักไม่หนัก
ค่ะ โอเค ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อันนี้คือที่ดิฉันเห็นนะคะในงานว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่สุดสำหรับงานนี้เลยนะคะ <laughs> และกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยต้องบอกว่าพลังวังชาเขาดีมากๆ แล้วเขาก็มาในธีมสีฟ้านะคะ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่อยากจะเก็บประมวลภาพนี้ไป เดี๋ยวถามก่อนค่ะว่าแรงบันดาลใจนะคะ เป็นยังไงถึงมาร่วมกิจกรรมนี้ทราบข่าวได้อย่างไร และปั่นมากี่ปีแล้วคะถามท่านแรกก่อน
ครับ ก็จริงๆทราบข่าวมาจาก Facebook ครับแล้วก็ทางจังหวัดนะครับก็จัดหลายรอบแล้วรอบนี้ก็เลยมาดูหน่อยว่าคนเยอะไหม
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ ผมปั่นมาประมาณ3 ปีแล้วครับ
3 ปีแล้วแต่กิจกรรมที่นี่เป็นปีแรกหรือเปล่าคะ
ครับ ก็จริงๆร่วมมาหลายครั้งแล้วครับ
เหรอคะ
ครับก็มาดูหน่อยครับว่าเพื่อนๆนักปั่นยังอยู่ครบกันหรือเปล่าแล้วก็ถ้าที่ดูก็ยังเยอะเหมือนเดิมครับ
ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
มาที่นี่นะคะ กับบรรยากาศที่นี่ได้อะไรกลับไปคะ
ก็พอเห็นแล้วก็รู้สึกแค่ชื่นใจนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนได้
เหรอคะ
พลังใจมากขึ้น
อืม
ครับเพราะว่าได้เจอคนอื่นๆที่รักสุขภาพเหมือนกัน
นะคะ
ครับ
แล้วก็จะอยากจะถามว่าสำหรับคนที่เป็นวัย teenage อย่างคุณเนี่ยนะคะ อยากจะฝากอะไรสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังนะคะดูไลฟ์นี้นะคะ ในวัยอย่างเราอยากจะเชิญชวนอะไรอยากจะบอกอะไรบอกได้เลยค่ะ
ครับก็จริงๆอยากฝากว่ากีฬาปั่นจักรยานเนี่ยครับถ้า จริงๆไม่ต้องเก่งมากก็ได้แค่ขอมีจักรยานแล้วก็ใจรักสุขภาพเนี่ยออกมาปั่นเพื่อสุขภาพตัวเองก็พอครับ
ไม่ได้โก้หรูอะไรใช่ไหมคะ
ใช่และงานจริงๆเพื่อนๆสังคมนักปั่นเนี่ยครับก็ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับมันไม่ได้จำกัดที่เพศกับวัยครับก็ร่วมปั่นก็ได้ทุกคน
อืมค่ะ อืมค่ะ
นะครับ ครับ
วันนี้ไม่ทราบเหมือนกันมาครั้งแรกเหมือนกันนะคะเขาใช้ระยะทางประมาณกี่กิโลคะ
ตอนนี้น่าจะประมาณ30กว่าโล
30 กว่าโลเองแล้วโดยปกติแล้วใช้ ปั่นตัวเองกี่กิโลคะแต่ละวันแต่ละรอบอะค่ะ
ก็ จริงๆก็80บ้างอย่างเงี้ยครับ50 80เป็นต้น
โอ้
ครับ
สุดยอดเพราะฉะนั้นถือว่าธรรมดามากๆเลยนะคะ โอเค ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ฝากไว้สำหรับทุกท่านนะคะเดี๋ยวขอเก็บภาพท่านอื่นที่ไม่ได้สัมภาษณ์ด้วยนะคะพอดีมีโทรศัพท์เข้ามานะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับสิ่งดีๆที่มาให้เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่วัยไหนนะคะ สามารถร่วมกิจกรรมกันได้เลย ต้องบอกว่ากิจกรรมการปั่นจักรยานเป็นมิตรภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับกีฬาประเภทนี้นะคะ จริงไหมคะ จริงค่ะ โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณ
I found more exercise and by cycling, travel with road and nature beside the road. The power of ourselves and the power of the universe to good health.
I follow exercise and my cycling travel with road and nature beside the road. The power of ourselves, the power of the universe, to good health. So I follow exercise and my cycling travel with road and nature beside the road. The power of ourselves, the power of the universe, to good health. I follow exercise and my cycling travel with road and nature beside the road. The power of ourselves, the power of the universe, to good health.
I follow exercise and bicycle and travel with road and nature beside the road. The power of ourselves, the power of the universe, to good health.
เล่นทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมูปลา กุ้งหอยนานาอยู่ในท้องทะเล นั่นแหละฝีพระหัตถ์พระเจ้าทรงสร้างไว้ ให้เราชื่นใจ ยามเมื่อได้ชื่นชมทะเลไทยที่บางขุนเทียนทะเลสวยมีนกมากมายสะพานแดงสวยยาวสุดตานกบินไปมาบินไปดูหน้าพิมพ์โดด้วยความเป็นธรรมชาติทะเลบางขุนเทียนใครได้และประทับใจคิดถึงทะเลไกลบ้านคิดถึงทะเลบางขุนเทียนทะเลบางขุนเทียนนั่นทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบแล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปูดูสิดูหมูปลา กุ้งหอยนานาอยู่ในท้องทะเล นั่นแหละฝีพระหัตถ์พระเจ้าทรงสร้างไว้ให้เราชื่นใจยามเมื่อได้ชื่นชมให้เราชื่นใจยามเมื่อได้ชื่นชมทะเลไทยที่บางขุนเทียนทะเลสวยมีนกมากมายสะพานแดงสวยยาวสุดตานกบินไปมาบินไปดูหน้าพิมพ์
คือมาพักนะคะก็คือสะพานแดง ซึ่งดิฉันเองก็ได้นำภาพนำเสนอตลอดนะคะของสะพานแดงซึ่งถือว่าเป็นจุดที่น่าจะมาถ่ายรูปนะคะแล้วก็เป็นจุดท่องเที่ยวจุดหนึ่งนะคะในเขตจังหวัดสมุทรสาครเพราะว่าเนื่องจากในสะพานนี้นะคะมันจะมีสะพานแดงยาวลงไปถึงกลางน้ำเลยนะคะทั้งสองฟากฝั่งนะคะแล้วก็จะมีเหมือนกับบังกะโลนะคะให้เช่านะคะแล้วก็อาหารการกินตรงนี้เยอะมากต้องบอกว่าตรงจุดนี้นะคะก็คือปกติที่มาถ่ายครั้งที่แล้วเนี่ยน้ำเต็มมากเลยนะคะแล้วก็มีนก เยอะมากเลยนะคะสงสัยจะอาจจะมีการเปลี่ยนถิ่นฐานนะคะแล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าน้ำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าแอเรียนี้ที่มาทุกทีแล้วตรงนี้นะคะก็จะน้ำท่วมเลยค่ะหมายถึงว่าน้ำจะเต็มตลิ่งเลยนะคะวันนี้นะคะเป็นการท่องเที่ยวนะคะแต่ว่าน้ำไม่มีเลยนะคะแต่ว่าผู้คนก็ยังให้ความสำคัญเรื่องของการออกกำลังกายกันก็มาเที่ยวในจุดนี้นะคะเดี๋ยวนะคะเนื่องจากว่าคนที่มาในวันนี้นะคะนับว่าหลายร้อยชีวิตเลยทีเดียวนะคะที่เป็นนักออกกำลังกายแล้วก็มาชมวิวทิวทัศน์นะคะแต่ก่อนอื่นนะคะก็วันนี้เขาขออนุญาตสัมภาษณ์สักท่านหนึ่งซึ่งดิฉันมองว่าท่านมีเอกลักษณ์นะคะสำหรับการปั่นจักรยานในทริปนี้นะคะทราบข่าวกิจกรรมนี้ได้อย่างไรหรือร่วมกิจกรรมทุกปีของเขตสมุทรสาครคะ
อ๋อ รู้จากในกลุ่มเพื่อน เขาส่งมาในไลน์
ค่ะ ก็ส่งมาในไลน์นั่นแสดงว่าปีนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะที่มาร่วมกิจกรรมหรือ
ครับ ครั้งแรกครั้งแรกปีนี้
ครั้งแรกนะคะเรียนถามว่ากิจกรรมวันนี้ที่พี่เข้าร่วมอ่ะ พี่เข้าร่วมเพราะเหตุผลใดคะ
ก็ คือมันเข้าเส้นแล้ว
เข้าเส้นแล้ว
ทุกอาทิตย์
<laughs> ทุกอาทิตย์
อาทิตย์ที่แล้วไปโครงการช่างหัวมัน
โดยปกติแล้วคุณพี่ปั่นจักรยานน่ะในระยะทางเนี่ยนะคะอาทิตย์ต่อรอบเนี่ยกี่วันคะและครั้งละกี่กิโลคะ
ปั่นทุกวัน
ทุกวัน
ยกเว้นฝนตกกับน้ำท่วมถนน ทุกวัน
ค่ะ
ถ้ากับเราไม่ล้างเพราะว่าเราล้างท่อทุกวันเลย ท่อมันก็จะโล่ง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 แต่ถ้าเกิดเราไม่ล้างเลยมันก็จะตัน
ดีขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
คนที่มีอายุยืนคือเส้นเลือด สมบูรณ์แข็งแรง
ที่บอกว่าคนที่มีอายุเยอะๆนะคุณพี่ประทานโทษนะคะอายุเท่าไหร่คะ
ยาว อ๋อตอนนี้เลข 7แล้วครับ
โอ้ดูหน้าตายังสดใสไม่น่าเชื่อนะคะมีปัญหาแล้วเรื่องของโรคหัวใจอ่ะถือว่าเป็นโรคที่ร้ายแรงอ่ะ
โล่งไหมแล้ว
คุณพี่เนี่ยมาออกกำลังกายอันนี้ไม่กลัวเหรอคะสำหรับการปั่นจักรยานระยะทางไกลอะค่ะ
มันชินแล้ว
มันชินไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ
คนอื่นเหนื่อยแต่ผมไปได้เรื่อยๆ
นี่คือจุดของสะพานแดงนะคะหน้าจุดสะพานแดงเนี่ยนะคะก็คือเป็นศาลนะคะศาลเจ้าพ่อมัจฉานุนะคะซึ่งทุกท่านที่มาที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะมาสักการะซึ่งมีความเชื่อว่าตรงจุดนี้เป็นจุดที่นะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะคะเพราะนั้นวันนี้ถ้าหากว่าท่านใดนะคะมาเที่ยวสะพานแดงก็สามารถมาสักการะขอบุญบารมีของท่านนะคะจากศาลมัจฉานุนะคะช่วยคุ้มครองให้เกิดความโชคดีได้นะคะต้องบอกว่าที่นี่นะคะเป็นที่ที่เกี่ยวพันกับเรื่องของเรื่องราวของไก่นะคะเพราะนั้นก็จะมีไก่อยู่ด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นไก่พารวยเศรษฐีเงินทองโชคลาภเงินทองนะคะและนี่คือสถานที่ดีๆอีกที่หนึ่งที่ทุกท่านสามารถมาสักการะและขอพรได้ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เราไปที่รถกันเลยค่ะ ก็เตรียมตัวเดินทางว่าตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ออกเดินทางกันเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ มาทันพี่แล้วนะสวัสดีค่ะ
รายการวาไรตี้สิ่งที่มอบให้ทุกคนสุขภาพพร้อมงามกีฬา ให้เราสนุกสนานรายที่มีสาระถึงความรู้ประสบการณ์เราสู่กันฟัง รายการใจวาไรตี
แต่ถ้าเราทำกิจกรรมแบบนี้คือปั่นจักรยานไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะคะแล้วก็ออกรอบใหญ่เงี้ยเราก็เพิ่มความแข็งแรงและทนทานให้กับร่างกายได้นะคะ
้
ขอแตงโมสักชิ้น ขอสัก2ชิ้นนะคะทานนะคะก่อนที่จะไม่มีให้กิน เร็วรีบหยิบ
ได้หมดถ้าสดชื่น
นี่คือจุดที่2นะคะของการปั่นจักรยานการท่องเที่ยวณแอเรียแห่งนี้ก็คือศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำจังหวัดสมุทรสาครนะคะต้องบอกว่านะคะหน้าก่อนเข้างานนะคะก่อนเข้าภายในนะคะตรงนี้ก็จะมีนะคะมีศาลาสำหรับการพักนะคะมีที่จุด จอดจักรยานนะคะซึ่งวันนี้รองรับนะคะนักปั่นจักรยานได้มากเลยนะคะแล้วก็มีเหมือนกับสระน้ำนะคะเดี๋ยวมาดูก่อนนะคะสระน้ำที่ใสมากๆนะคะมีนี่ว้าวมีเต่าด้วย นะคะมีเต่าด้วยนะคะเห็นไหมคะก็มีสระน้ำด้วยนะคะก็อยู่ในบริเวณหน้างานนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเขาก็ต้อนรับเราด้วยเสียงดนตรีนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานนะคะเข้าไปดูในศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำว่ามีอะไรบ้างอย่าลืมนะคะสถานนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวคุณสามารถพาลูกพาหลานนะคะมาเรียนรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับสัตว์พันธุ์น้ำได้เดี๋ยวเราไปเข้าไปข้างในค่ะว่ามีอะไรที่สวยๆบ้างค่ะเลยนะคะเราก็มีกล้องที่รอรับเรานะคะ โอเคค่ะ
Dans la prairie,
เข้ามาข้างในกันค่ะ
les vers dansent avec grâce.
ว้าว อันดับแรกนี่คือน่า จะเป็นปะการัง
Leur corps ondule au rythme de l'espace.
นะคะ
Leur beauté mystique nous
นะคะ เดี๋ยวให้ช่างภาพเก็บภาพตามไปเลยนะคะ ในแต่ละจุดเนี่ยนะคะเขาก็จะมีชื่อนะคะชื่อบอกเลยว่าอันนี้คือเป็นปลาอะไรนะคะที่อยู่ในนี้นะคะนี่คือปลาค้างตะเภานะคะ แล้วก็มีชื่อวิทยาศาสตร์นะคะคือเทอราพอนส์นะคะ ต้องบอกว่าเขาจะมี detail นะคะเป็นการเรียนรู้เลยว่าลักษณะปลาแบบนี้นะคะทำไมเรียกปลาข้างตะเภานะคะ แล้วก็นะคะเขาจะบรรยายเลยว่าเป็นปลาขนาดเล็กนะคะอยู่บริเวณไหนนะคะอยู่ลึกประมาณกี่เมตรนะคะก็จัดให้ถือว่าเป็นการเรียนรู้สำหรับ เด็กนะคะที่นะคะกำลังเรียนรู้และอยากจะเข้าใจว่าแต่ละปลาแต่ละพันธุ์มีลักษณะอย่างไรนะคะเข้าไปดูในงานต่อค่ะ อันนี้ปลากระพงข้างบน ขออนุญาตนะคะ <laughs> สวยมากเลยเห็นไหมคะ นี่ อันนี้คือปลาตะเพียนหางแดงปลากระพงนะคะก็จะมีตรงจุดนี้3ตู้ นะคะ นี่ด้วยค่ะ นี่ เห็นไหมปลานี้ด้วย อันนี้ปลาคาร์ฟจักรพรรดินะคะอันนี้มีชื่อเสียงเลยค่ะเนี่ยดูปลาคาร์ฟจักรพรรดิค่ะ สวยมาก แล้วก็ปลาตรงจุดนี้นะคะ นี่ตู้ปลาอันนี้ปลาสวยงามค่ะปลาสวยงามนะคะปลาหมอบลูแจ็คแคมซีนะคะ โอเคเข้าไป แล้วก็ที่สำคัญนะคะไฮไลท์นะคะด้านนี้นะคะก็โอ้โหฟองอากาศสวยมากนะคะเก็บภาพไปฝากนะคะอันนี้ใหญ่มากๆเลยค่ะ ทานโทษค่ะ นะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะคะไม่ได้เขียนแต่ว่าเนี่ยความรู้เรื่องปลาเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าใครก็จะรู้ได้เนาะเพราะว่าลักษณะปลาก็จะมีเอกลักษณ์แล้วก็มีชื่อช่างตั้งสรรหาชื่อมากๆเลยแต่ต้องบอกว่าปลานี้สวยมากเลยนะคะเนี่ย นี่เห็นไหมคะ โอ้สวยมาก อย่าลืมนะคะใครมีลูกมีหลานเนาะอยากให้ลูกของเรารู้จักพันธุ์สัตว์ปลานะคะว่าแต่ละพันธุ์ชื่ออะไรมาที่นี่เลยค่ะจังหวัดสมุทรสาครนะคะศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในค่ะ นะคะเข้าไปข้างในอย่าลืมนะคะแอเรียด้านบนเขาก็จะเขียนไว้หมดเลยนะคะ นี่มีปลาแรดด้วย ปลาแรด นะคะนี่จุดทางออกนี่เป็นจุดทางออกแล้วนะคะ โอเค ช่องนี้เขาสร้างตรีมแบบน่ารักมากเลยนะคะเพราะว่าก็ให้รู้ว่านี่คือธรรมชาติที่เด็กๆชอบมานะคะเพราะฉะนั้นก็ขอภาพหนึ่งภาพสำหรับบรรยากาศนะคะสำหรับเตรียมเด็กๆที่สมัยเด็กของเราไม่มีค่ะ ไปแล้วปั่นกันต่อเลยค่ะ ยาวๆยังเหลืออีกยาวเลยค่ะกว่าจะถึง โอ้ลมดีมากๆเลย สดชื่นค่ะสดชื่น ก็ระยะทางที่มานี้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะประมาณ 30 กิโลกว่าแล้วค่ะ จริงๆการปั่นจักรยานเนี่ยนะคะก็ เราเลือกได้ค่ะว่าเราจะปั่นแบบไหนอะค่ะแล้วก็แต่ว่าถ้าเราได้ระยะทางที่มันไกลๆเนี่ยมันก็ดีต่อสุขภาพและกล้ามเนื้อหัวใจของเราอะเนาะ แต่เรื่องของความเร็วอะนะคะเราก็ปั่นเป็น ช่วงๆได้ปั่นช้าบ้างปั่นเร็วบ้างอะนะคะ มันก็ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง ค่ะและนี่คือจุดสุดท้ายของการท่องการปั่นจักรยานท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรสาครของพันท้ายนรสิงห์เนาะก็คือจุดนี้คือจุดสุดท้ายคือวัดโคกขามนะคะซึ่งเป็นวัดที่ค่อนข้างกว้างใหญ่แล้วก็มีพิธีกรรมมากมายเลยนะคะวันนี้ทุกคนนะคะมาจุดสุดท้ายแล้วนะคะก็มานะคะ พักเพื่อที่จะดื่มน้ำนะคะแล้วก็ จะได้ไปต่อนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะกลับไปที่วัดพันท้ายนรสิงห์นะคะก็อยากให้ทางทุกท่านลองดูบรรยากาศในวัดโคกขามนะคะต้องบอกว่าน่ามาสักการะน่ามาเที่ยวมากๆเลยนะคะเพื่อส่งเสริมพระบวรพระพุทธศาสนานะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ อันนี้จักรยานล้อใหญ่มาก แข็งแรงมากเลยทั้งคู่ ค่ะเดี๋ยวเราไปเอาแตงโมทานกันสักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็เครื่องดื่มอีกหน่อยค่ะ เพราะว่าปั่นมาก็ ทีนี้เวลาท่านใดก็ตามนะคะที่ดูไลฟ์นี้นะคะแล้วก็สนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนะคะไม่ต้องกังวลนะคะ ก็ที่ทุกจุดนะคะก็จะมีน้ำให้ดื่มนะคะมีอาหารว่างให้นะคะก็สามารถที่จะมารับได้เลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้เขาให้อะไรเราบ้างนะคะ
คือแสงสว่างใน
เดี๋ยวเราไปร่วม ถ่ายรูป
ใจแห่งสีสันไม่มีวันจบสิ้น
อ้าวเรามาถ่ายรูปร่วมกับนะคะคณะปั่นจักรยานด้วยกันค่ะ
เวลาพาเราไป กันไกล แต่ออกไปเท่าไรยังไม่รู้สิ้นสุด ให้อำนาจใจ และพลังแห่งความฝัน
ค่ะก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะคะ
เหน็ดเหนื่อยแต่ก็ยังไป ต่อไป
ในจุดที่ 3 แล้วทุกคนก็จะเดินทางกลับแล้วค่ะทีนี้ทางกลับก็
ท้องฟ้าสีฟ้าให้เราตกใจไปแสน
ปั่นกันตามกันไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าส่งเสริมนะคะให้กับทุกคนที่นะคะที่ชอบการออกกำลังกายและกำลังหาทางเลือกนะ
ความรักและความผูกพัน เป็นสัญญาณแห่งมิตรภา
จักรยานการปั่นจักรยานเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนรักสุขภาพนะคะ
พให้เราเดินทางไป ไม่อับอายไม่ล้มละ
ไม่ได้สวยหรูอย่างท่านว่านะคะลองมาปั่นดูแล้วจะรู้ว่ามันเหนื่อยเลยนะคะ